สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาหั่นหมูกันค่ะทุกคน เราหั่นหมูเพื่อรองรับลูกค้านะคะ ขอบคุณผู้สนับสนุนนะคะ นี่ก็เราก็จะมาสไลด์กันนะคะ ก็จะสไลด์เป็นแบบนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้ปาก็สไลด์ใกล้จะหมดแล้วนะคะ นี่นะคะ สไลด์ไปเลยนะคะ โดยส่วนตัวนะคะปาก็จะไม่ชอบสไลด์ที่ร้านนะคะ ไม่ให้ร้านสไลด์ให้นะคะ ที่ร้านเขาจะมีเครื่องสไลด์ให้เรานะคะ แต่ว่าปาจะชอบมาสไลด์เองนะคะ เพราะว่าจะได้ล้างหมูได้นะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็สไลด์ไปประมาณนี้แหละ เห็นไหมคะ นี่เลยนะคะ นี่เลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ